บ้านสวนศิริChannel สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมสวนผักสาบนะคะ ผักอีนูนะคะ บ้านกระแลงเวกค่ะ ทับทิมสยาม อ่ะ ไม่ใช่กระแลงเวกสิ บ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ค่ะ
สั่งคิวนะคะ สั่งได้ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม ดูนะคะ ลูกเล็กๆ กำลังตะเปาะตะแปะน่ากินเลยค่ะ ผักสาบนะคะ ปีที่แล้วเรามานะคะ มีแค่ไม่กี่แถว แต่ปีนี้มาค่อนข้างขยายได้เร็วมากค่ะ นะคะกำลังแต่งกิ่งอยู่นะคะ กำลังขยายเพิ่มอีกนะคะ มีเพื่อนสาวมาด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวสั่งเจ้าของไปค่ะ วันนี้เราอุดหนุนนะคะ ก็เขาก็ขายกิโลละร้อยยี่สิบค่ะ นะคะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาชมได้นะคะ เจ้าของใจดีค่ะ ให้ชมตลอดแล้วก็อยู่สวนตลอด
แกแกไม่เก็บฝั่งนู้นเหรอที่เก็บฝั่งนู้น
มันมีหลายที่ ฝั่งนู้นก็สวยมาไปดูตามเจ้าของ
กินได้ไหมอ่ะ
กินได้ พี่เขาฉีดยาหรือเปล่าต้องถามเขาก่อน
กินได้ใช่ไหมคะ
อันนี้คือปลอดสารนะคะ กินได้ค่ะ เจ้าของบอกว่าเก็บกินได้เลยนะคะ มาดูนะคะ พี่
หยวน
จ๋า
กรอบหวานมากเลยอ่ะ
โอ้
มันไม่ขมอ่ะ
นี่อันนี้ต้นเก่าฝั่งนี้จะเป็นโซน ตัวนี้จะเป็น
ไม่ที่จริงสับสามมันก็
ปีที่แล้วมีแล้วนะคะ
แต่เนี่ยมันมันกรอบหวาน
ฝั่งฝั่งซ้ายมือแอดมินนะคะ ยังไม่มีนะคะ
อันนี้ก็เริ่มเกิดติดโควิดแล้ว
ที่นี่ปลอดสารค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผักสาบผักอีนูนะคะ นี่ยอด สวยๆนะคะ อวบๆ เขาเดินท่อน้ำใหม่ตัว
กรอบอ่ะ
ชอบ สวยงามมากเลยนะคะ แอดมินทำไปแล้วค่ะ ปีที่แล้วซื้อต้นไปปลูกนะคะ ก็ มีโนนเยอะค่ะ แอดมินกลัวโนนนะคะ ก็เลยตายนะคะ เดี๋ยว คิดใหม่อยู่ว่าจะทำยังไงนะคะ
แต่ฝั่งนู้นเดี๋ยวจะพุ่มกับพุ่มเลยฝั่งนี้มัน
อันนี้ได้แต่งเช้าใหม่นะ
ค่ะ